กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมาทำการอัปเดตรีวิววิธีการทำและก็เทคนิคการทำ quest ประจำ season อันใหม่ครับผมก็แน่นอนว่าในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการอัปเดต quest ใหม่เพิ่มขึ้นมาสอง quest ก็จะมี quest ยิ่งยิงยิ่งได้แล้วก็ quest การต่อสู้ระยะประชิด ซึ่งบอกเลยว่าเจ้าสองภารกิจตัวนี้ผมแจกของรางวัลดีมากนั่นก็คือปืน m สิบสาม ในระดับ Epic ครับผม เป็นปืนที่ลายสวยมากๆ และที่สำคัญตอนนี้เนี่ยปืน m สิบสาม ครับผมเป็นปืนที่อยู่ใน meta ของสาย เอ อาร์ ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่มี m สิบสาม แนะนำว่าตอนนี้เนี่ยต้องรีบมาทำ quest ทันทีนะ เพราะตัวเกมเนี่ยทำการแจกไปเลยแถม skin เนี่ยก็ยังสวยมากๆอีกด้วยนะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าเทคนิควิธีการทำ quest ประจำ season ตัวใหม่นี้เนี่ยต้องทำอย่างไรกันบ้างก็มาดูกันเลย แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็มาอัปเดตข้อมูลกันเล็กน้อยผมก็แน่นอนว่าในตอนนี้ร้านค้าซีผมกำลังจะมีการอัปเดตใหม่ก็จะมีการเพิ่มคลาสใหม่ในโหมดของ บี อาร์ ที่เป็นคลาสเก่าผมกลับมาวางขายอีกครั้งหนึ่งก็ใครที่ยังไม่มีอย่าลืมเข้าไปซื้อกันได้นั่นเองเนาะ รวมถึงตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็มีแพ็กเกจแพ็ค bundle สุดคุ้มกิจกรรมที่เหมือนกับแจกฟรีนะก็คือแพ็คตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใครที่มี สิบ ซี พี ก็สามารถกดรับไปได้เลยผมเราจะได้ สิบ ซี พี คืนกลับมา แล้วก็ที่แน่นอนนะผมมันจะมี skin ตัวปืนให้เราเนี่ยแจกฟรีสองอันก็จะมีตัว ยู แอล เจ็ดสามหก แล้วก็มีดลายใหม่ครับผมที่เหลือเนี่ยก็เป็น skin พวกระเบิดต่างๆก็เรียกได้ว่าใครที่มี สิบ ซี พี ผมก็อย่าลืมมากดรับแบบฟรีๆกันได้นะ กลับมากันที่ภารกิจใหม่มาเริ่มกับภารกิจแรกเลยผมยิ่งยิงยิ่งได้ภารกิจนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าของรางวัลของเราหลักๆก็จะเป็นตัว m สิบสาม ใน skin ระดับ Epic ก็มาเริ่มกับ quest แรกเลยผมกับฆ่าผู้เล่นเจ็ดคนด้วยปืนตระกูลสาย sniper โดยสำหรับคำแนะนำเพิ่มเติมในการใช้งานปืนสาย sniper ผมที่ตอนนี้เนี่ยเป็น meta หลักๆก็จะมีอยู่สองกระบอกครับผมกระบอกแรกเนี่ยก็คือตัว ดี แอล คิว สามสิบสาม เล่นง่ายแล้วก็ยิงง่ายโอกาสตายใน one shot ค่อนข้างสูงกระบอกที่สองครับผมก็คือปืน snipe ใหม่ใน meta นี้เลยกับตัว เอส วี ดี อันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน snipe ที่ โอ พี มากแต่อาจจะต้องมีทักษะในการเล่นปืน snipe มาก่อนเล็กน้อยสองกระบอกนี้ก็แนะนำว่าในการทำภารกิจเนี่ยจะจบค่อนข้างรวดเร็วเลย ในส่วนของตัวด่านที่แนะนำตัว quest ไม่ได้บังคับครับผมแต่เกิดว่าจะเล่นด่านง่ายๆเนี่ยก็ควรด่านที่เล่น snipe เป็นหลักครับผมอย่างเช่นด่าน Crossfire อันนี้เนี่ยใครที่เล่น snipe ไม่คล่องเนี่ยแนะนำว่าให้เล่นด่านนี้ผมแต่เกิดว่าใครที่คล่องแล้วด่านไหนก็ได้ทั้งหมดก็จะมี Crossfire Nuketown แล้วก็ตัว Kill House ที่ค่อนข้างแนะนำในการเล่น snipe ง่ายๆ ถัดมากับ quest ที่สองครับผมได้รับเหรียญตา Long Shot สังหารศัตรูจากการยิงในระยะไกล สิบห้า ครั้งในโหมดของ เอ็ม พี ในส่วนเงื่อนไขการปลดล็อกตรายิงระยะไกลผมแน่นอนว่ามันจะปลดล็อกได้เมื่อเราทำการฆ่าศัตรูเกินระยะขอบเขตระยะของตัวปืนนะผมที่แนะนำเลยเนี่ยก็จะเป็นปืนตระกูลสาย เอส เอ็ม จี เพราะว่า เอส เอ็ม จี ระยะการยิงมันสั้น ในส่วนของตัวปืนที่แนะนำก็เป็นพวกปืนกล เอส เอ็ม จี ที่ยิงรัวๆหน่อยก็ได้อย่างเช่นตัว เอ็ม เอ็ม ซี ตัว คิว เก้า ตัว เฟเนต แล้วก็ตัว เว เก้า เนี่ย พวกนี้เนี่ยระยะการยิงมันสั้นนะผมทำให้เวลาเราทำ quest ยิงไกลเนี่ยมันมีโอกาสในการได้รับเหรียญตรา long shot ค่อนข้างง่าย ก็เอาไปปืนยิงเกินระยะประมาณสัก สามสิบ เมตรถึง สี่สิบ เมตรเนี่ยก็จะได้เหรียญตรา long shot นั่นเองเนาะ quest ที่สามได้รับเหรียญตรา one shot one kill สังหารศัตรูได้ด้วยกระสุนเพียงแค่นัดเดียว สิบ ครั้งในโหมดของ เอ็ม พี โดยหลักๆสำหรับเหรียญตราตัวนี้ผมการจะทำให้ง่ายที่สุดเนี่ยก็แนะนำว่าเล่นเป็นตัว sniper ที่สามารถฆ่าศัตรูด้วยกระสุนนัดเดียวผมที่แนะนำที่สุดก็แนะนำว่าเป็นตัว ดี แอล คิว สามสิบสาม ครับผมการปรับแต่งเนี่ยก็สามารถดูได้ตามนี้เลยผม แต่มันก็มีอีกสายหนึ่งที่สามารถทำได้เหมือนกันก็คือปืนตระกูลสาย shotgun นะผมก็อย่างเช่นใช้ เค เอ็ม เนี่ยวิ่งเข้าไปยิงศัตรูตายใน one click ระยะใกล้ๆระยะกลางเนี่ยก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าง่ายๆเนี่ยก็แนะนำว่าใช้เป็นตัวพวก สไน ดี แอล ในอะไรพวกนี้เนี่ยจะทำง่ายกว่า quest ที่สี่กับฆ่าผู้เล่น สิบ คนด้วยปืนสาย sniper ติดตั้งอุปกรณ์เสริมทั้งหมด ห้า ชิ้น ห้า ชิ้นเนี่ยก็คือใส่ช่องอุปกรณ์ให้ครบ ห้า อันก็ไม่มีปัญหานะสำหรับในส่วนของ quest นี้ quest ที่ห้ากับฆ่าผู้เล่น สิบห้า คนด้วยปืน sniper สวมใส่ perk Toughness โดยสำหรับตัว perk ที่ quest บังคับก็คือ perk สีเขียวชิ้นนี้เลยผม เมื่อทำการสวมใส่เนี่ยจะลดอัตราการกระตุกเมื่อถูกยิงลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น perk ที่เอาไว้ใช้กับงานปืนสาย snipe อยู่แล้วนะ ก็ให้ใส่ perk ตัวนี้ควบคู่กับการเล่นปืนสาย sniper ไปด้วยเนี่ยก็จะเป็นการจบภารกิจนะ quest ที่หกกับฆ่าผู้เล่น สิบห้า คนด้วยปืน sniper เอส วี ดี ที่ได้รับจากใน Battle Pass เท่านั้นเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าจาก quest นี้ผมเราจำเป็นจะต้องปลดล็อกในส่วนของปืน sniper เอส วี ดี มาก่อน ซึ่งในส่วนของ เอส วี ดี เนี่ยจะปลดล็อกให้ใน Battle Pass season ที่ สิบ ตอนเลเวล ยี่สิบเอ็ด ครับผม ก็จะเป็นเงื่อนไขหลักๆเลยสำหรับคนที่อยากจะได้ m13 นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ m13 จากการทำภารกิจตัวนี้เนี่ยต้องปลดล็อกในส่วนของ เอส วี ดี ก่อนถึงจะสามารถทำได้ และสำหรับแนวทางการปรับแต่งปืน sniper เอส วี ดี ในการเล่นนะผมก็สามารถดู loadout การปรับแต่งคร่าวๆของพลิงได้ตามนี้เลยผม ก็แนะนำว่าเน้นเพิ่มระยะเข้าไปนิดนึงครับผม แล้วก็เน้นความคล่องตัวกับความแม่นยำหน่อย ก็เรียกได้ว่าปืน sniper กระบอกนี้เนี่ยก็โหดจัดๆเลย และตามด้วย quest สุดท้ายกับ quest ที่ เจ็ด ชนะ ห้า ครั้งด้วยปืน sniper เอส วี ดี ที่ต้องถือติดมือไว้ในขณะที่เล่นจบแมตช์ ภารกิจสุดท้ายอันนี้เนี่ยตัว quest บังคับเลยว่าในขณะที่เล่นจบแมตช์ครับผม เราจำเป็นต้องถือปืน sniper เอส วี ดี ไว้เท่านั้น แต่ในขณะที่เราเล่นเนี่ยเราสามารถใช้ปืนประเภทอื่นในการเล่นได้นะไม่มีปัญหานะ แต่พอกำลังจะเข้าสู่หน้า cutscene จบ map หรือว่าก่อนคิวตัวสุดท้ายเนี่ยหรือว่ากำลังใกล้จะจบเกมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน loadout มาเป็น sniper เอส วี ดี เนี่ยแล้วให้ตอน cutscene เนี่ยมันขึ้นเป็น เอส วี ดี เนี่ยก็ถือว่าได้เหมือนกันนะก็ไม่จำเป็นจะต้องเล่น เอส วี ดี ตลอดทั้งเกม ดึงเฉพาะในช่วงก่อนจบเกมก็ได้หรือบางคนที่เอาชัวร์ๆเนี่ยก็เล่น เอส วี ดี ตั้งแต่แรกจนจบเลยก็ได้เหมือนกัน อันนี้คือในกรณีที่คนไม่ถนัดเล่น snipe นะ ก็สามารถใช้ปืนอื่นเล่นแทนไปก่อนให้เราได้แต้มเยอะๆ มั่นใจว่าชนะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น เอส วี ดี ก็ได้เหมือนกัน และสำหรับคนที่ทำ quest นี้จบแล้วผมก็แน่นอนว่าจะได้ skin ปืน m13 ในระดับ Epic ไปครอบครองในทันที ผมหนึ่งในปืน meta สาย เอ อาร์ ในช่วงนี้เลยนะ และภารกิจใหม่อีกหนึ่งอันนะผมกับการต่อสู้ระยะประชิดของรางวัลหลักก็จะปลดล็อกในส่วนอาวุธ melee ชิ้นใหม่กับพรองสองท่อน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีการทำภารกิจฆ่า melee ครบ ห้าสิบ kill นะถ้าพี่ลิงจะไม่ผิดนะผมก็จะปลดล็อกเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ทำตรงนั้นมา ก็สามารถมาทำในส่วนของกิจกรรมตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน มาเริ่มภารกิจแรกเลยผมกับการเล่น ห้า แมตช์ในโหมดของ เอ็ม พี โดยในส่วนของตัวด่านที่เล่นแล้วจบเร็วๆผมก็จะมีแนะนำกับตัวด่าน Shipment แล้วก็อีกด่านหนึ่งเนี่ยก็คือด่าน Kill House สองด่านนี้เนี่ยเล่นประมาณสัก สอง นาทีก็น่าจะจบตอนเล่น หนึ่ง รอบแล้วผมก็เรียกได้ว่าทำ quest เร็วมาก quest ที่ สอง อันนี้ก็สบายๆกับฆ่าผู้เล่น ยี่สิบห้า คนในโหมดของ เอ็ม พี ผมอันนี้ก็ข้ามมาเลยแล้วกันนะ quest ที่ สาม ได้รับเหรียญตาน็อกเอาท์กำจัดศัตรูด้วยการโจมตีระยะประชิด ห้า ครั้ง โดยหลักๆของเหรียญตราตัวนี้ผมเราต้องฆ่าศัตรูด้วยอาวุธประเภท melee ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมปรับในส่วนของอาวุธรองให้เป็นอาวุธสาย melee แล้วไปใช้ตัวไหนก็ได้ผมตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยต่างกันมากแต่เกิดว่าแนะนำก็จะเป็นตัวไม้เบสบอลเป็นตัว shovel เป็นตัวขวานเป็นคาตานะเป็นนวมหรือเป็นตัว sickle อ่านี่ก็คือตัวที่แนะนำ quest ที่สี่กับฆ่าผู้เล่น ยี่สิบ คนในขณะสวมใส่ perk Fast Recover แล้วก็ Quick Fix โดยสำหรับตัว quest เนี่ยบังคับว่าเราต้องสวมใส่ perk สองชิ้นนี้เนี่ยในขณะเล่นพร้อมกันนะผม ตัวแรกก็คือตัวสีแดงกับตัวเพิ่มการฟื้นฟูเลือดเร็วขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวที่สองครับผมก็คือตัวสีเขียวกับตัว Quick Fix แน่นอนว่าเราต้องทำการสวมใส่ทั้งสองนี้ในขณะเล่น gameplay แล้วก็ฆ่าศัตรูให้ถึงจำนวนที่ครบกำหนดเอาไว้ แต่เกิดว่า Quick Fix ใครยังไม่มีสามารถเข้าไปซื้อได้ในร้านค้าซีราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน ซีนะ ถัดมากับภารกิจที่ ห้า ผม ภารกิจตัวนี้เนี่ยก็ทำการฆ่าผู้เล่น สิบ คนแล้วก็สวมใส่ perk ที่เป็นตัว Fast Recover แล้วก็ตัว Quick Fix เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมก็คือในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยมันจะเขียนผิดไปนิดนึงครับผม คือมันจะตกนิดนึงว่าเราเนี่ยต้องสวมใส่ในส่วนของนวมไปด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ทำ quest นี้ไม่ขึ้นนะผมก็เหมือนเดิมว่าให้เราเนี่ยใส่ perk ที่เป็นตัว Fast Recover เหมือนเดิม แล้วก็ตัว Quick Fix เหมือนเดิม แล้วก็ปรับอาวุธ melee ให้ผมให้เป็นในส่วนของตัวนวมเท่านั้นนะผม ก็สวมใส่นวมไปแล้วก็ทำภารกิจให้หมด แต่เกิดว่าใครถามว่าพี่ลิงครับผมไม่มีนวมเนี่ยผมจะหานวมได้จากไหนณตอนนี้ผมตัวนวมเนี่ยใครที่ทำภารกิจ season ที่แล้วเนี่ยก็จะได้นวมกันครบหมด แต่เกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ทำแล้วก็สามารถมาปลดล็อกได้จากในส่วนของตัว Battle Pass เองครับผม โดย Battle Pass ตัวพรีเมียมเนี่ยมันจะปลดล็อกในส่วนของนวมให้มาชิ้นหนึ่งนะก็สามารถเอามาทำในตัวภารกิจตัวนี้ได้นะ แล้วก็จบด้วย quest สุดท้ายกับ quest ที่ หก ชนะ ห้า ครั้งด้วยตัว Knuckle หรือก็คือตัวนวมนั่นเองครับผมในขณะที่เล่นก่อนจบจะต้องถือนวมเอาไว้ก่อนจบแมตช์เท่านั้นถึงจะนับนะ หลักการเนี่ยยังคงเหมือนเดิมในขณะเล่นเนี่ยเราใช้ปืนอะไรก็ได้ในการเล่นครับผม และพอกำลังจะชนะหรือว่ากำลังจะจบแมตช์ก็เปลี่ยนมาเป็นตอนที่เราทำการสับเป็นตัวนวมขึ้นมา แล้วก็ให้ตัวหน้านวมเนี่ยมันขึ้นในหน้าของตัว ending ครับผม ก็เรียกได้ว่าก็จะเป็นการนับแต้มนะ ถ้าเกิดว่าตอนเล่นไป แต่จบแมตช์เราถือเป็นปืนปกติอยู่ มันก็จะไม่นับให้นั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมสับอาวุธเร็วๆหรือเอาชัวร์ๆก็เล่นนวมตลอดทั้งเกมเลยก็ได้เหมือนกันนะผม และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวอัปเดตเควสประจำ season ตัวใหม่ใน phase ที่ สอง ของ Battle Pass ใน season ที่ สิบ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางใน Chanal YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว บ๊ายบาย